นี่คืออะไรเนี่ย
อะไร
แป้งสวัสดีค่
แม่จะลองแต่งหน้าให้ป้า
อันนี้
ะ
แจ๋ว
แป้งเหรอ
นี่แต่สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีครับสวัสดีค่ะ
ทำไมไม่แต่งงานให้หนูด้วยอ่ะ
เอาแต่งหน้าให้หนูได้ยังไงล่ะ
ทำไม
แม่จะลองแต่งหน้าให้ป้า อยากให้ป้าสวยหนูอยากให้ป้าสวยไม่ใช่เหรอ
ไม่
เอา จ้าเอ๋คนหล่ออยู่นี่ครับ
เมื่อไหร่คือว่า
ป้าอยากสวยธรรมชาติไม่รู้ว่าป้าอยากสวยธรรมชาติ
เออ
ป้าอยากสวยธรรมชาติค่ะ
ป้าจะสวยธรรมชาติ
เห็นไหมที่แต่จังเลยว่าเป็นอยากสวยธรรมชาติ
สวัสดีทุกคนค่ะ
หนูอยากสวยเยอะหนูเลยอยาก
หนูอยากสวยหนูก็สวยแล้วไงคะ
ให้หนูอยากทำแป้งนะ
มานี่ค่ะชินจังน้อย
คือหอมแท้
ชินจังน้อยมาหาป้า
ลูกผู้ใดคือพากันท่าแป้งหอมห่วยๆเถอะฮะ
จ้าเอ๋
แต่งหน้าป้าแจ๋ว
เกี่ยวพี่นาลิ พี่นาลิ
คืออะไรเนี่ย
อันนี้ครีมแม่ลูกอย่าเล่นเดี๋ยวมันจะหายอย่าเล่นไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวมันจะหาย
แต่ ไม่เห็นมี
อันนี้ครีมแม่
อะไรเนี่ยแม่
เกี่ยวมานี่ โอ้ยางอ่อนปวด
สวัสดีค่ะทุกค
สวัสดีค่ะ
น
โอ้ยค่ะ
โอ้ย พี่นาลิ
ป้า
พี่นาลิ
ป้า
พูดพี่นาลิ
ป้า
ยังออกโอ้ยวะ
เฮ้ยพ่อใหญ่อันนี้
พี่นาริตะ
พี่นาลิ
คนสวย
ปะ
พัด
คนสวย
แม่ยายดาวมีเวลามาเบิ่งไลฟ์สดเหรอตีแม่ยายดาว สิมาอันซีรีส์เกาหลอกเกาหลีอีหยังคะ พัดเขามาไทยที่มือนี่เกาหลีน่ะ เพิ่นก็ไปอันอินซีหลอกซีรีส์อีหยังเนาะ เอ้ย
นี่หรอพี่เด็กน้อย
กลับบ้านเขาได้ยายเอ้ย
มาพี่นาลิ
ปะ
โอ้ยเบิ่งสิ้นจังเนี่ยล่ะ
เออ
สิ้นจังยางออกวงอยู่
พี่จังพี่จังมานี่หน่อยพี่จัง
เออเอา
พี่จังมานี่หน่อย
โอ้ยโอ้ย
พี่จังมานี่หน่อย
พี่น้องเบิ่งสิฮะแต่งหน้าให้ป้าแจ๋วที่ใส่ให้ยังมาเป็นตายแล้ว
โอ้ยผมขอบริษัทเนาะมันเยอะแยะ
ฮะ ว่านี่เสียให้ เอาหน่ะมาให้นะไป มีกิบอยู่หันปะ นี่ได้กิบ เบิ่งเอาหน่ะได้ตาออกติดกิบให้
จะสีก็ติดกินเลยมันยัง ตรงนี้ผมก็แห้งหน่อยๆเท่าไหร่ ผมสามหมู่บ้านแต่ว่าขึ้นมันเหรอ
เรากินอันนั้นไรกันก่อน กินคอลลาเจนมันจะทำให้ผิวชุ่มชื้น
แม่นบ่
เดี๋ยวลงผมได้หน่อยจ้ะพี่น้อง นี่วาง3 เซนนะ
ผมงอกเสียบหัวอยู่ แห้งหน่อยแห้งงอก
แห้งหน่อยแห้งงอกก็สั่นเดี๋ยว หนีบผมขึ้นก่อน
สิ้นจังก็แห้งสิ้นจัง
แล้วเจ้าผมงอกอีนี้พี่น้องเลย
งอกอีหลีผม นี่แต่ว่าป้ามันไม่มีเลือดนะมันมีแต่สีขาวๆแต่ที่แต่ว่า
สวัสดีทุกคนค่ะ
ปากจูหน่อยลูก จุ๊จูไหนป้าเรียกป้า
เดี๋ยวพี่ยางหนูจะรู้มันจะของสายไฟได้ลูก
ยังออมวงอยู่นี่ล่ะ
เออ
สีแดงเฮ็ดหยัง
โอ้ ผม3 เซน เกียวดูป้าเธอผม3 เส้นน่ะ
ยิ้มเสย
เฮ้
มาหน่อยเอ้ย
ป้าเธอผม3 เซนเกี่ยวเอ้ย
พี่จ๋าพี่จ๋ามาดูผมป้า
ผมขอแม่ ผมเยอะมากเลย
กดไลค์ก่อนกดแชร์ก่อนนะคะ
พี่จ๋า พี่จ๋าผมป้าสีอะไรนะ
กับ
นี่แต่เห็นไหมมันมีสีอะไร
ไม่สีขาว
สีขาว
เออ
เออป้าก็จะแก่แล้วลูก น้องป้าจะแก่
เออ
ลูก
ป้า
จ๋า
พี่ก้อย
คนยังสิ้นจังกันย่างคุณมือเหนียวเจ้านะ
เออ กดไลค์กดแชร์ก่อนพี่น้องกดแชร์ก่อน
แก้วหักเด้อ
เว้ยพี่น้องเจ้ามาลุ้นเป็นบอเจ้าสิมาลุ้นป้าแจ๋วเป็นบอ ลุ้นเขาแต่งหน้าให้ป้าแจ๋วเป็นบอ เอา อ่ะโอเคมา
คนอยากตะมูสนอนที่จ่า
อย่ามาเร็ว จะแจ้งให้
กินข้าวค้างหมูบนสามจาน
ไปเจ้าเห็ดข้าวขาหมูพะนะอันโอ้ของพะอันยังกับพะโลพะโลก็ข้าวขาหมูมันคือกันโดนแม่น
จะไปกินอะไรไข่มันอยากเสร็จแบบไหน
เอา เธอน่ะเจ้าก็เฮ็ดหมูให้ข่อยซะวันนี้แม่นแหละเนาะ เขาก็อยากกินไข่พี่น้องเพราะว่าพอย่านอัน เนื้อมันปุกไปไงคือ เขาเอิ้นว่าอย่างว่าแผลมันอยู่ข้างนอก เออย่านมันนู่นเออย่านแผลมันนู่น
ที่พัก
ตอนนี้ ได้11 12 มื้อแล้วจมูกได้12 วัน